วันละเก้าสิบตัวเอาอยู่ไหมคะแม่ทุกวันนี้
พื้นๆเลยก็ร้อยตัว
พื้นพื้นตอนนี้พื้นพื้นเลยนะร้อยตัวทุกคน
อันนี้ไข่แน่นนะ
โอ้ยวันนี้ไข่แน่นเลยไข่แน่นมากเธอจ๋าไข่จ้า อือหือ
ไข่แน่น
ไข่แน่นๆทุกตัวเกือบทุกตัวเลย คนตัวใหญ่ๆอันนี้ตัวใหญ่ หกสิบนะจ๊ะนี่ แม่ก็ใส่พริกไปจะมีสองพริกเหมือนเดิม
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ตลาดร่มโพธิ์ค่ะที่เสาไห้นะคะจังหวัดสระบุรีค่ะและคลิปนี้นะคะโมก็จะมาอัปเดตนะคะร้านปลาร้าลอยปลาดุกนะคะที่หลายล้านวิวมากๆเลยที่โมถ่ายคลิปไปนะคะมาอัปเดตว่าเขาราคาเท่าไหร่แล้วก็เขายังขายแบบเดิมอยู่ไหมนั่นคือร้านปลาร้าลอยนะคะน้าเรียมค่ะ จัดหน้าร้านนี่ยังไม่เสร็จเลยนะ แม่สวัสดีค่ะ วันนี้ใส่เสื้อสีขาวสดชื่นสดใส นะคะไข่แน่นมาก ล้นออกมาข้างนอกเลยอะ มีห้าสิบหกสิบสี่สิบค่ะ พริกจ้าเขาก็ใช้พริกอันนี้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ โอ้มาแล้ว โอ้มีแต่ไข่เลยนะแม่ไหนโชว์ไข่หน่อยจ้านี่โอ้โห โอ้โห นะคะนี่อือหือ นี่
ไม่มีอะไรคุยคุยคุยไม่มีเลย คนเดียวเลย แน่นอนแน่แน่นอนแท้
ต้มประมาณสิบนาทีนะคะทุกคน ทางด้านหลังร้านก็คือต้มผักนะคะ มีสองหม้อต้มปลาร้าหม้อนึงแล้วก็ต้มผักหม้อนึงนะคะ ต้มอะไรอยู่จ๊ะน่ะ กระเจี๊ยบอ๋อต้มเสร็จแล้วก็คือนำไปแช่น้ำน็อกน้ำก่อนบรอกโคลีนะคะ นี่อันนี้เป็นมะระจ้ามะระขี้นก นะอันนี้มะระขี้นกจ้า มา บรอกโคลีจ้า ผักสวยมากทุกคน ต้มอีกไม่มีที่วางแล้วนะจ๊ะ ถ้าต้มสดๆที่หน้าร้านเลยนะจ๊ะเนี่ย อันนั้นจานเท่าไหร่คะพ่อ ยี่สิบบาทนะคะ ให้พ่อใส่ให้ดู
ต้มกินกันนะต้มแล้วนะหมดแล้วนะหัวปลา
หัวปลาอะไรเนี่ย ให้คุณลุงเอาหัวปลาอะไรมาต้ม
หัวปลาบด
ผมก็ต้องลองแล้วหน่อยว่า
ไม่แพงแต่ ไม่ไม่แพงมันเป็นปลาแม่น้ำไม่ใช่ปลาเลี้ยง ปลาแม่น้ำเลย มันขายราคาเดียวกันหมดเลยไงทั้งเล็กทั้งใหญ่
ให้กันจนล้นชามล้นจานเลยนะคะ นี่ทุกคนดู ปลาร้าปลาดุกนะคะ น้ำพริกปลาร้าปลาทู อันนี้แมงดาปลาทู ยี่สิบห้าบาทสามฟองยี่สิบห้านะจ๊ะทุกคนปลาทู
แมงดา
แมงดาปลาดุกอ๋อ อันนี้แมงดาปลาดุกจ้าอันนั้นถุงเท่าไหร่จ้าแม่
สิบห้า
สิบห้าดูดิ ตักแบบอลังการมากอ่ะ
ถ้าลูกค้าไม่พอทานก็สั่งยี่สิบ
อ๋อ
กินน้ำมันอ่ะ
เทศกาลกี่ตัวคะแม่
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัว
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบตัวแล้วนะคะ
ปกตินี้ก็ร้อยสิบร้อยตัว
อืม
กว่าแล้วแต่
อืม ค่ะ แล้วแต่นะวันอาทิตย์อะไรแล้วแต่นะแล้วผักอะไรของเขาเยอะมากมาร้านนี้นี่ครบเลยน้ำพริกผักไข่นะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลยจ้า ครบวงจรเลย นะคะ แม่มีลูกค้ามาตามรีวิวเยอะไหมคะ
เยอะอยู่
เยอะอยู่นะคะโอเคโมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ด้วยนะคะ อือหือ ไข่จ้า ว้าว อือหือ โอ้โห เธอจ๋าไข่จ้า อือหือ
ไข่แน่นๆ
ไข่แน่นๆทุกตัว เกือบทุกตัวเลย คน อือหือ เป็นถังๆเลยต้มมาจากบ้านเลย
ต้มจะกองมาจากบ้าน
กองมาจากบ้านเลย นี่ทุกคนเขากองมาจากบ้านเลยนะคะ อืม คือจนเต็มแล้วจ้าทุกคน
เหนื่อยเลย น้ำเธอ โอ้โห
นี่ โอ้โห นี่ไข่แบบล้นทะลักออกมาเลยจ้าทุกคน แม่อัปเดตราคาหน่อยจ้า ตอนนี้ถุงเท่าไหร่จ้า
ถ้าตัวใหญ่มากก็จะหกสิบบาท
อ๋อ ตัวใหญ่มากหกสิบ
ถ้าใหญ่เลยนะ
นะคะ
ราคาปกติห้าสิบสี่สิบ
ค่ะ ปกติห้าสิบสี่สิบนะคะ อย่างนี้ก็ห้าสิบ ใหญ่ๆอย่างนี้ห้าสิบ โอ้โห
เอาหกสิบบาทสองถุง
อ่า หกสิบบาทสองถุง เดี๋ยวเราดูกันนะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆ อันนี้ตัวใหญ่ หกสิบนะจ๊ะ นี่ แม่ก็ใส่พริกไป จะมีสองพริกเหมือนเดิมนะคะ
อาทิตย์นี้ได้แต่ไข่มาทั้งนั้นเลยไม่ปลา
โอ้
อาทิตย์ที่แล้วไม่มีไข่เลย
อืม คน คนชอบไข่ไหมคะแม่
ใช่อ่ะ
อ๋อ คนชอบไข่ นี่ตัวหนึ่งตัวละหกสิบ นี่ ใหญ่ๆ เบิ่มๆ นะคะ สองถุงใหญ่มากทุกคน อือหือ วันละเก้าสิบตัวเอาอยู่ไหมคะแม่ทุกวันนี้
พื้นๆเลยก็ร้อยตัว
พื้นพื้น
ใช่
ตอนนี้พื้นพื้นเลยนะร้อยตัวทุกคนโอ้ my god ดีใจกับแม่ด้วยนะคะ วันละร้อยตัว
เทศกาลก็จะเยอะ
เทศกาลจะเยอะ อ่า
ร้อยห้าสิบ
นี่ อ่า ตามสบายนะคะ
อันนี้ยัง
ไข่ต้มเท่าไหร่ ไข่ต้มเท่าไหร่
ต้มยี่ห้า
อ่า
ขายได้ปะคะ
ไข่ต้มยี่สิบห้านะจ๊ะ ครบวงจร อ่า ดูบรรยากาศการขายค่ะทุกคน นี่ โอ้ ห่อใหญ่มากอ่ะ ข้างร้านขายข้าวห่อใหญ่มาก นะคะ นี่
ร้อนมาก
ไปง่ายเลยดิ
วิ่งไหม
วิ่งนู่นวิ่งนี่อ่ะ
สี่สิบห้า
ไม่วนเลย
อ๋อ
นะ
นี่ดูไข่โคจำบะไข่อ่ะ ใหญ่มากอ่ะ นะคะ พริกพริก นี่ ร้อนมากเลยอ่ะแม่ร้อนมือไหมคะน่ะ
ร้อนอยู่
โอ้ร้อนอยู่นะแม่บอกร้อนอยู่
อากาศร้อนมากเลย
อ๋อใช่อากาศร้อนนะคะ
วัน
เมื่อวานฝนตกเนาะ สองตัว ลูกค้าได้ตัวเบิ่มๆไปเลยนะคะ นี่น่าจะเป็นตัวนี้ไหมตัวไหนคะ ใหญ่ๆ แม่เลือกตัวเบิ่มๆให้ อืม ไข่ อืม แป๊บเดียวจะหมดถาดแล้ว ว้าว
ปลาร้าปลาทู ร้อยสามห้า
พ่อแม่เอาขึ้นแล้ว โหตัวเบ้งๆเลยแม่ อื้อหือไข่แบบ โอ้อันนี้ไม่มีไข่แต่ตัวใหญ่ มับ นี่นะคะ เนี่ยทุกคนอยากจะให้ดูไข่ตรงนี้มากเลยโคตรไข่ ปลาร้าโคตรไข่นะคะ
ช่องโมมาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel.